มีทางบ้านถามเข้ามาเยอะเลยนะครับเนี่ยว่าก่อนส่องกล้องเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีโรคประจำตัวต้องแจ้งแพทย์ทุกครั้ง ถ้าคนไข้เนี่ยกินยาละลายลิ่มเลือดหรือยาต้านเกล็ดเลือดอาจจะต้องหยุดยาอันนี้ขึ้นกับโรคแล้วก็ยาที่กินด้วยครับ ในขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยอาจจะมีการเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดหรือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อันนี้ขึ้นกับโรคประจำตัวแล้วก็อายุของคนไข้ด้วยครับ การเตรียมตัวในเรื่องของอาหารอาจจะมีการแตกต่างกันระหว่างสถาบัน แต่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ 2 วันก่อนการส่องกล้องเนี่ยให้กินอาหารอ่อนๆก่อนนะครับ เช่นโจ๊กข้าวต้ม แล้วก็งดผักผลไม้เด็ดขาดครับ 1 วันก่อนการส่องกล้องนะครับให้กินอาหารเหลวใส เช่น น้ำแอปเปิลน้ำเก๊กฮวย ซุปใสๆหรือว่าพวกน้ำเกลือแร่ก็กินได้ครับ ช่วงเย็นนะครับก็จะมีการกินยาระบาย อันนี้เพื่อเคลียร์ลำไส้นะครับ เวลาส่องกล้องเนี่ยเราจะได้เห็นลำไส้ได้เคลียร์ๆชัดๆครับ เราสามารถดื่มน้ำแล้วก็น้ำเกลือแร่ได้ถึงประมาณตี 2นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้งดน้ำและอาหาร วันส่องกล้องจริงเนี่ยให้งดน้ำงดอาหารเด็ดขาดนะครับ ส่วนใครที่มีโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็สามารถกินยาลดความดันได้ในช่วงเช้าประมาณ6โมงครับ สุดท้ายนะครับ ควรจะให้ญาติมาด้วยทุกครั้งครับ ไม่ควรขับรถมาเอง หลังจากส่องกล้องเสร็จแล้วนะครับ คนไข้ก็จะอยู่ที่ห้องพักฟื้น ดูอาการจนคนไข้ stable ดีทุกอย่างก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
เห็นไหมครับ การเตรียมตัวไม่ได้วุ่นวายและไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้ามีอาการผิดปกติ อย่าปล่อยไว้ครับ มาให้คุณหมอช่วยดูแลดีกว่าครับ